สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่ะในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ย เวลาเราเอา ต้นผักเนี่ย ลงกล่องเนี่ย เราปลูกตอนไหนดีที่สุด เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราปลูกเนาะ เฉามั่ง แล้วก็ ต้น เหมือนกับไม่ฟื้นมั่ง เป็นเพราะอะไรยังไง มาดูครับว่าเพราะว่าในการปลูกผักของผมเนี่ย ผมไม่มีการวัดค่าน้ำและที่สำคัญคือผมไม่มีการอนุบาลต้นพันธุ์ อนุบาลในความหมายของผมคือ อย่างด้านหลังผมเนี่ย ผมจะไม่มีการมา เอาไปไว้กับกล่องที่มีฝาเยอะๆ ผมจะปลูกจริงเลย หลังจากต้นพันธุ์อายุ สิบสี่ วัน ผมก็ปลูกจริงเลยตรงนี้ มาดูครับว่าผมใช้เวลาในการปลูกปลูกช่วงไหนแบบไหนยังไง ตรงนี้ไม่ยากครับไปปรับใช้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับ การทำผักไฮโดรอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะมาดูครับ ต้นพันธุ์ผม อีกแล้วนะครับ โดนลูกสวน แย่งอีกแล้วรอบนี้ ชุดนี้เหลือแค่นี้เอง อันนี้ สิบสาม วันครับ แต่ ผมก็จะ บางทีเนี่ยสิบวันผมก็ปลูก ลงปลูกจริง บางทีเกือบ ยี่สิบ วันเหมือนเมื่อคืนเนี่ยผมปลูกเกือบ ยี่สิบ วัน มาดูครับว่าปลูกตอนไหนต้นจะไม่ช้ำไม่เฉาไม่อะไรไง อ่ะคือเวลาเราเด็ด จากเมื่อกี้เนาะ เอาออกจากฟองน้ำลงกระถางแล้วมาปลูกเนี่ย แน่นอนครับ ผักของเราก็จะต้องแบบ เฉาโซซัดโซเซ ถ้าเราปลูกตอนเช้าจะเป็นอาการแบบนั้นครับ เพราะว่าเราปลูกเสร็จเจอแดดขึ้นมา แน่นอนครับ ผักของเราก็จะ จะยังไม่ฟื้น อันนี้ผมปลูกเมื่อคืน ผมปลูกจากตรงนู้น ตรงฟิเลตรงนู้นมาเนี่ย เออสำหรับเพื่อนช่วงนี้ ผมทำคลิปตอนนี้วันที่ ยี่สิบสาม หรือไม่แน่ใจ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เมษายนปี หกหก Green Cos กับอ่า Green Oak จะยืดนะครับ เพราะว่า เหตุผลก็คือแสงไม่พอ บ้านเราร้อนร้อนก็จริงครับ แต่ว่าแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย เขาส่องลงมามันรีรีมันริบหรี่นะครับ มันไม่เต็มที่ มันก็เลยทำให้ผัก ที่ไวต่อแสงอย่าง Green Cos Green Oak เนี่ยจะยืดยืดเป็นพิเศษตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆเจอผักยืดในช่วงนี้ถ้าดูคลิปผมนะ วันที่ ที่ผ่านมานอกจากหลังสงกรานต์มาจนถึงช่วงเนี่ย ช่วง ยี่สิบสี่ เมษายนปี หกหก เนี่ย จะยืดครับ เพราะว่า แสง บ้านเราร้อนร้อนมากครับ สี่สิบ องศาก็จริง แต่แสงที่ส่องมาเนี่ยมันหรี่มันไม่แรง มันมีฝุ่นบัง มันเลยทำให้ผักเราเนี่ยยืดหาแสง ตรงนั้นก็อย่าไปกังวลนะครับ เจอทุกคน เพราะว่า แสงมันไม่สม่ำเสมอนั่นเอง ก็อย่าไปซีเรียสครับ ตรงนั้นคือเป็นกันทุกคนแน่นอน สำหรับเพื่อนๆที่เจอในช่วงนี้ก็อย่าไปตกใจครับ ผมก็เจอครับ แต่คอสผมเก็บหมดเมื่อวาน เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูเก็บอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ก็ทยอยเก็บไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวอันคนละคลิปกัน นี่ครับ ผมปลูกเมื่อคืน เหตุผลที่ผมปลูกตอนกลางคืน เพราะว่า เวลาเราปลูกตอนกลางคืนเนี่ยครับ ต้นผักก็จะปรับสภาพอากาศก่อนในช่วงกลางคืน ดูครับ สิบสอง ชั่วโมงกว่าจะถึงตอนเช้า แล้วก็ พระอาทิตย์กว่าจะขึ้นมา เขาก็มีโอกาสได้ตั้งตัวแบบนี้ฮะเนี่ย ถึงเจอแดดมาอาจจะสลบแดดมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าเขาจะแข็งแรงกว่าเราปลูกช่วงเช้า เพราะปลูกช่วงเช้าปลูกเสร็จแดดออก ต้นพึ่งย้ายลงมาใหม่ รากพึ่งกระทบกระเทือน แดดมาซะแล้ว ตรงนั้นต้นผักก็จะชะงักการเจริญเติบโตไปนิดนึง นิดนึงสำหรับผักสลัดที่อายุสั้นเนี่ยมีผลมากเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะปลูกในช่วงกลางคืนเลย ส่วนหนึ่งก็คือเหตุผลที่ผมปลูกกลางคืน ผมไม่ค่อยมีเวลา แต่ข้อดีก็คือเวลาปลูกกลางคืนเนี่ย ต้นผักเราจะไม่เฉาแล้วเขาก็จะแข็งแรงเปล่งปลั่ง จะไม่มีการชะงักการเจริญเติบโตเหมือนเราปลูกช่วงเช้า ปลูกช่วงเช้าปลูกเสร็จแดดออก ต้นผักชะงักการเจริญเติบโตคำว่าชะงักของผักสลัดเนี่ยโอ้โห กระอักกระอ่วนเหมือนกันครับ มันก็มีผลทำให้เราต้องเก็บผักช้าลงนะ ตรงเนี้ยสำคัญมากเพราะผมบอกเลยว่า เวลาปลูกผักสลัดเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเยอะมาก คือบางทีผมทำไปจนแบบผมชินเคยตัว ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นเคล็ดลับมันอะไรเลย คือผมทำไปตลอด แต่พอผมนึกได้ผมก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่าเออแต่ละอย่างแต่ละวิธีขั้นตอนเนี่ย มันก็มีรายละเอียด และมีความจำเป็นสำคัญของมันในแต่ละขั้นตอนอยู่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้เลย ปลูกตอนไหน ต้นไม่ช้ำไม่เฉาดูฮะเนี่ยปลูกเมื่อคืน ต้นอายุ สิบสี่ สิบห้า สิบแปดวันเนี่ยลงกล่องเนี่ย แล้วแต่ครับบางทีมีเวลาก็ตั้งแต่สิบวันนี่ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะเนี่ย ปลูกเสร็จใส่ปุ๋ยก็มีผมนะ ใส่ A ปลูก วันหลังมาใส่ B ก็มี ใส่ A B ก่อนแล้วปลูกก็มี คือเอาที่ผมว่างสะดวกแต่ตรงนี้เนี่ย ชุดนี้ห้าสิบหกลังเนี่ย ผมใส่ปุ๋ย A เสร็จแล้วผมปลูก แล้วผมเพิ่งมาเติมปุ๋ย B เมื่อสองวันก่อน ข้ามมา เอ่อสี่สิบเอ็ด ห้าสิบกว่าชั่วโมงอ่ะ อืม ก็อย่างนี้ เติมปุ๋ยช้า มีผลยังไง มีผลครับ เพราะเติมช้าผักก็โตช้าแค่นั้นเองสำหรับผมนะ เพราะว่าผมทำหมดแหละ เติมก่อนปลูก ปลูกก่อนเติม หรือว่าเติมระหว่างเติมปลูก เติม A แล้วปลูก แล้วเติม B ก็มีผมมีหมดทุกรูปแบบครับ ห่างกันอย่างน้อย หก ชั่วโมงปุ๋ยของผมที่ผมใช้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเติม A วันนี้แล้วก็ B อีกวันหนึ่งทำอย่างนี้ง่ายๆแบบนี้เลยครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ